สวัสดีครับ ผมนายสินชัย สินทนชื่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม
สวัสดีครับ ผมนายรัฐวัฒน์ ปรียนนท์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่องลมธรรมโชติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม
ครับประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาเริ่มเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล2วัดช่องลมชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่4ระดับชั้นป.5 ป.6 ป.7 ที่โรงเรียนเขาวังแสงช่วงสุวนิช ระดับมัธยมต้นมศ.1 ถึงมศ.3 ที่โรงเรียนพิบูลสงครามอุปถัมภ์ ระดับมัธยมปลายมศ.4 มศ.5 โรงเรียนเบญจม ราชูทิศปกศ.สูงที่วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง
ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียน เทศบาลวัดป้อมแก้วอัครพงษ์ชนูปถัมภ์ ระดับการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ระดับมัธยมศึกษา ตอนปลายโรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงคราม ระดับการศึกษาปริญญาตรีวิทยาลัยครูธนบุรี ปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ครับ ข้อคิดในการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ ตลอดระยะเวลา รวม 40 ปีนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ ผมก็ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม นะครับ ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ซึ่งจะนำพาองค์กร หรือ นำพาหน่วยงานของเรานะครับไปสู่จุดหมาย แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจ ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ เป็นหลักในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งนะครับคิดเสมอว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับจะทำให้เกิดพลัง นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ ก็ขอฝากแนวคิดไว้ณตรงนี้ขอบคุณครับ
ข้อคิดในการทำงาน การทำงานนั้นต้องพึ่ง สิ่งสำคัญนั่นคือพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วม และสิ่งที่สำคัญคือการเป็นผู้บริหารนั้น เราจะต้องใช้พระคุณมากกว่าพระเดชนั่นก็คือต้อง ให้ความเคารพและ ศรัทธาในสิ่งที่เราได้รับราชการ มีความรักลูกน้อง ให้ขวัญและกำลังใจในการทำงาน ตลอดจน มีส่วนร่วมในการ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดไป
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวก่อนจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ
ดูแลฉันไกลๆ เหมือนเราได้พูดกัน
ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลละครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มี เธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้นคิดถึ ง นะนะนะ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ครั้ง ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆอย่าง
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ